ก็โครงการนะครับเดินนะครับป้องกันอัมพาตนะครับเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ที่ของอำเภอบางละมุงนะครับก็จะจัดกิจกรรมนะครับขึ้นที่อ่างเก็บน้ำมาบประชันนะครับซึ่ง ของอำเภอบางละมุงเรานะครับก็จะเป็นกิจกรรม
สืบเนื่องจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ร่วมกับศิริราชมูลนิธิ ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงหลักของภาครัฐ รวมพลังแสดงความจงรักภักดี จัดโครงการเดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาต ครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกันทั่วประเทศ ในวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ซึ่งในเรื่องดังกล่าว นายวีกิจ มานะโรจน์กิจ นายอำเภอบางละมุงได้เปิดเผยว่า สำหรับอำเภอบางละมุงได้จัดกิจกรรมดังกล่าว ภายใต้โครงการเดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาต ครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณริมอ่างเก็บน้ำมาบประชัน ระยะทาง ห้า กิโลเมตร โดยขอความร่วมมือประชาชนสวมใส่เสื้อสีเหลือง เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ บริเวณอ่างเก็บน้ำมาบประชัน หน้าเทศบาลตำบลโป่ง โดยสามารถลงทะเบียนฟรีผ่านเว็บไซต์ไทยรัน บางละมุงชลบุรี ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนศกนี้ ทางด้านนายกิติบุญรัตนเนตร สาธารณสุขอำเภอบางละมุง กล่าวเพิ่มเติมว่าช่องทางการสมัครสามารถสแกน คิว อาร์ Code ช่องทางของไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของภาคท้องถิ่น ส่วนราชการ และช่องทางไลน์ของอสม.สุขภาพภาคประชาชน ส่วนเป้าหมายของการที่จะมาร่วมวิ่งรณรงค์อัมพาตในครั้งนี้ อำเภอบางละมุงตั้งเป้าหมายไว้ที่ สองพัน คน วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม นอกจากจะเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาแล้ว ยังต้องการให้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม ทราบถึงความสำคัญในการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ผ่านการให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมองแบบเชิงรุก และรณรงค์ให้ประชาชนทุกเพศทุกวัย ได้ออกกำลังกาย ผ่านกิจกรรมการออกกำลังกายง่ายๆ อย่างการเดิน ซึ่งหากการออกกำลังกายติดต่อกันเป็นประจำ ก็จะทำให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ห่างไกลจากโรค และช่วยลดค่าใช้จ่ายการรักษา ตลอดจนลดภาระของปัญหาโรคเรื้อรังได้
ส่วนในเรื่องของการ ตรวจสุขภาพนะครับ ก็จะมีเรื่องของการวัดความดันนะครับ
อยากให้ทั้งสองท่านพูดเชิญชวนปิดท้ายอีกครั้ง
ครับ ก็ อยากจะขอเชิญชวนนะครับพี่น้องนะครับประชาชนชาวอำเภอบางละมุงทุกท่านนะครับมาร่วมกิจกรรมเดินนะครับป้องกันอัมพาตนะครับเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบของพวกเรานะครับในวันที่สองพฤศจิกายนนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับขอให้ทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมนะครับก็ช่วยกันใส่สวมใส่เสื้อเหลืองเพื่อมาแสดง สัญลักษณ์ในการถวายความจงรักภักดีนะครับแก่ในหลวงรัชกาลที่สิบของพวกเรานะครับ
กล้องใสมาก ถ่ายใหม่ก็ได้นะ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.